ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผงพิเศษตราร่มชูชีพไม่ใช่ยาอันตราย เป็นยาใช้เฉพาะภายนอก ซึ่งได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นเวลา สามสิบหก ปีกว่าแล้วครับท่าน เป็นยาที่ประชาชนทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัยรู้จักกันทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงครับ ก็ได้สัมผัสกับคุณภาพของยาขนานแท้และดั้งเดิมนี้มาโดยตลอดเป็นระยะเวลานาน สิวสิครับเป็นอุปสรรคอันสำคัญยิ่งต่อความสวยงามของใบหน้า จึงใคร่จะขอชี้แจงให้ท่าน ที่ได้ให้เกียรติมารับชมอยู่ในขณะนี้ครับได้ทราบว่าการเกิดสิวบนใบหน้า นั้นนะมีอะไรบ้าง แต่ว่าจะขอแนะนำพอเป็นสังเขปเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางที่จะรักษาสิวและรักษาความงามของใบหน้าในทางที่ถูกต้องครับท่าน มนุษย์เราทุกรูปทุกนามไม่ว่าชาติใดภาษาใดในโลกนะครับ เมื่อเริ่มจะเปลี่ยนวัยจากวัยเด็กเป็นวัยหนุ่มสาวครับก็จะมีความสนใจต่อความสวยความงามของตนเองอย่างเงี้ยเป็นพิเศษ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีครับก็มีความสนใจต่อความสวยงามเนี่ยเป็นพิเศษ โดยเฉพาะที่ใบหน้านะครับ ความสวยงามแม้จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างอาทิเช่นใบหน้ารูปร่างผิวพรรณการแต่งกายและอื่นๆอีกมากมายแต่ความสวยงามที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจของผู้ที่พบเห็นโดยทั่วๆไปต้องตาต้องใจ ทำให้เกิดความไหลหลงเนี่ยนะครับก็คือใบหน้าครับท่าน ไม่ว่าผู้นั้นจะมีผิวพรรณรูปร่างและอื่นๆจะเป็นอย่างไรก็ตามทีถ้าใบหน้าของท่านผู้นั้นไม่เป็นสิวเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านนะครับก็นับว่าใบหน้าของท่านผู้นั้นน่ะสวย สวยจริงๆใช่ไหมครับท่านครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศร้อนร่างกายก็มีการขับถ่ายสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการนั้นก็มีมากกว่าคน กว่าประเทศที่มีอากาศหนาวเหงื่อและต่อมน้ำมันต่างๆที่ขับ สิ่งซึ่งร่างกายไม่ต้องการออกมาทางผิวหนังโดยเฉพาะที่ใบหน้าครับ ใบหน้าไม่มีสิ่งปกปิด ยังเป็นที่รองรับเอาแบคทีเรียที่ปนอยู่กับสิ่งปฏิกูลฝุ่นผงละอองที่ปะปนคละคลุ้งอยู่ในอากาศเนี่ยครับ แล้วก็เมื่อมันมาติดที่ใบหน้าครับรูขุมขนต่างๆก็จะถูกอุดตันเรียกว่าผิวหน้าเนี่ยครับ ที่เคยทำการขับถ่าย น้ำมันนะครับแล้วก็สิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการออกมาเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าต่อม น้ำมันนะครับที่ขับถ่ายน้ำมันออกมาเนี่ย ร่างกายไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นแล้วนะครับก็จะขับถ่ายทิ้งออกมาตามธรรมชาติแต่นี่มันเกิด ไม่สะดวกสิครับท่าน นะครับธรรมชาติบังคับให้ขับถ่ายออกมาแต่ว่า เกิดมีอะไรมาอุดตันซะ คล้ายๆกับว่า ท่อระบายน้ำครับท่านมีไอ้ถุงพลาสติกเนี่ยครับมาอุดตันซะโอ้ ไหลเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับเนี่ยเป็นที่ปวดเสียนเวียนเกล้าของกทมอยู่เวลานี้ครับท่านครับนี่สำหรับท่านที่อยู่ทางด้านชนบทก็คงจะไม่ได้พบกับสิ่งเหล่านี้ใบหน้าทำไมถึงไปเปรียบเทียบกับสิ่งเหล่านั้นได้ครับมันคล้ายคลึงกันท่อน้ำมันบนใบหน้ามีเป็นจำนวนล้านล้านท่อครับมีต่อมน้ำมันนับล้านล้านต่อม ต่อมน้ำมันบีบน้ำมันออกมาตามท่อเหล่านี้แต่ท่อเหล่านี้ถูกสิ่งปฏิกูลและแบคทีเรียไปอุดตันซะแล้วแล้วมันจะออกมาได้ยังไงครับท่านเมื่อมันออกมาไม่ได้ครับมันก็เกิดการเรียกว่าระเบิดออกมาละร่างกายเราไม่ยอมให้สิ่งซึ่งร่างกายไม่ต้องการอยู่ได้ง่ายๆนะครับถ้าระเบิดออกมาเล็กๆหน่อยก็กลายเป็นสิวถ้าระเบิดออกมาใหญ่หน่อยก็กลายเป็นฝีไปเลยนะครับนี่ก็เป็นอย่างนั้นนี่ก็กลายออกมาเรียกว่าสิวติดเชื้อนะครับท่านสิวติดเชื้อคือความสกปรกที่ไปอุดตันรูขุมขนทั้งหมดเนี่ยนะครับเมื่อร่างกายไม่สามารถจะขับออกมาได้เนี่ยก็ทำให้เกิดการคั่ง แล้วก็เกิดการเป็นสิวขึ้นมาเรียกว่าสิวติดเชื้อ ทีนี้คนที่อยู่ในประเทศหนาวเช่นยุโรปฝรั่งนะครับที่ใครๆเขาเรียกกันติดปากเราเราท่านๆนี่ก็เรียกกันว่าฝรั่งฝรั่งนะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ฝรั่งดองไม่ใช่ฝรั่งจิ้มแต่เป็นมนุษย์ฝรั่งหรือเป็นชาวยุโรปชนผิวขาวอะไรเหล่านี้ใบหน้าของเขาไม่ค่อยจะเป็นสิวอ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับท่านก็เพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อยจะมีเหงื่อไม่ใช่ไม่มีเหงื่อแล้วเขาเขามีมีน้อยนะครับท่าน ความชื้นของอากาศของเขา ในอากาศหนาวนี่ความชื้นของอากาศนะมีน้อยกว่าในอากาศของประเทศร้อนนะครับ ฉะนั้นฝุ่นละออง ก็มีน้อยกว่าในประเทศของเรา ผิวพรรณของฝรั่งก็ไม่เนียนละเอียดเหมือนคนไทยรูขุมขนกว้างใบหน้าของเขาแห้งครับอากาศหนาวเป็นอากาศที่มีไอ้น้ำน้อยจึงทำให้ ผิวของเขาแห้งอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศไม่เหมือนกับประเทศไทยของเรานี่ครับท่านเดินไปทางไหนนี่ก็โอ้ไปสักกิโลสองกิโลครึ่งกิโลนี่ก็ เหงื่อแตกพลักๆแล้วนะครับท่านครับฝรั่งเขาก็คิดสิตอนนี้นะครับคิดเครื่องสำอางต่างๆอุ้ยมากมายหลายอย่างครับมาประทินผิวของเขาเช่นทำครีมทาหน้าแล้วก็อื่นๆทาทำไมครับทาเพื่อให้ใบหน้าของเขาไม่แห้งยังไงครับธรรมชาติทำให้ใบหน้าของเขาแห้งแต่นี่เขาทำครีมทาให้มันเปียกนะครับเอาตรงกันข้ามอย่างนี้เลยท่านผู้ชมจึงจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เขาก็ทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยมันชื้นขึ้นมานะครับดูสดใสเนียนสวยขึ้นครับ แม้ครีมจะไปอุดตันรูขุมขนบนใบหน้าของเขาดังที่กล่าวมาข้างต้นใบหน้าของเขา ไม่ค่อยจะเกิดสิวเพราะอากาศหนาวร่างกายไม่มีการขับถ่ายเหงื่อหรือน้ำมันดังที่กระผมกราบเรียนมาตั้งแต่ต้นนั้นนะครับไอสิ่งปฏิกูลฝุ่นผงละอองในอากาศของเขาเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆของเขาก็มีน้อยกว่าเราครับใบหน้าของเขาก็เลยไม่ค่อยจะเกิดสิวคำว่าไม่ค่อยจะเกิดสิวนี่เผลอๆก็มีเหมือนกันแหละครับท่านนะครับ ถ้าเผลอๆจะมีก็น่ากลัวจะต้องไป speak English กันสักหน่อยนะว่า you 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 ใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพสิ <laughs> อะไรทำนองนี้นะครับท่านครับสุภาพสตรีฝรั่งมาอยู่ในประเทศไทยซึ่งก็มีอากาศร้อนมีสิ่งปฏิกูลฝุ่นละอองมากนะครับตอนนี้เขามาจาก ต่างประเทศเขามาอยู่ในประเทศไทยนะครับมาเจอเอามาแอบออกไปทางไหนรถวิ่งวู้เดียวแหละครับฝุ่นเนี่ยคลุ้งไปหมดเลยและท่ามกลาง ท่ามกลางฝุ่นที่คลุ้งออกมาขึ้นมาจากถนนเนี่ยท่านลองหลับตาสิครับท่าน รถชนสุนัขปั้งเองครับแล้วสุนัขตัวนั้นไปไหนครับแบนบี้ละเอียดเป็นฝุ่นอยู่ที่นั่นแหละครับไม่ได้มีคนมาเก็บหรอกอืมเป็นอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นแหมหน้างานช้างเห็นว่าเขาเดินไปเดินมากันถ่ายเพละเพละเพละบนถนนนะครับแล้วรถก็บี้ไปบี้มากลายเป็นฝุ่นหมดครับฝุ่นเหล่านั้นครับผสมอะไรต่อมีอะไรมากมายหลายอย่างเหลือเกินสิ่งปฏิกูลแล้วก็เป็นแบคทีเรีย มีมากมายหลายชนิดนะครับก็คละคลุ้งขึ้นมาก็ติดแถวแถวใบหน้าเสร็จเสร็จแล้วครับฝรั่งไม่เคยเจอนี่อย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อฝรั่งสุภาพสตรีของฝรั่งนี่ครับมาอยู่ในประเทศไทยเมื่อมีถูกอากาศร้อนๆแล้วก็เจอแบคทีเรียมากๆอย่างนั้นนะครับร่างกายของเขาก็ เหมือนกับมนุษย์โดยทั่วๆไปก็มีการขับถ่ายเมื่อมีอากาศร้อนนะครับแล้วก็มีสิ่งปฏิกูลมีแบคทีเรียมากๆหน้าเขาก็เป็นสิวเหมือนกันเป็นสิวเหมือนกันครับ สตรีฝรั่งของเขาจึงปล่อยใบหน้าให้ว่างอยู่ตามธรรมชาติเพราะว่าเขารู้วิธีการในการที่จะรักษาใบหน้าของเขาให้ปราศจากสิวเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยแต่งหน้าทาครีมเท่าไหร่หรอกหรือที่เรียกว่าเมคอัพพอกแป้งเนี่ยนะครับ เขาไม่ทำเหมือนกับที่เขาอยู่ในประเทศของเขาทั้งนี้ก็เพราะว่าเขากลัวใบหน้าของเขาจะสกปรกใบหน้าของเขาจะเป็นสิวเมื่อเขาเมคอัพบ่อยๆมากๆนะครับไอสิ่งที่เขาเอาไปพอกนั้นมันไปอุดตันมาอยู่ในประเทศไทยนี่นะครับต่อมน้ำมันต่างๆของเขาทำงานเหมือนกันนะเหมือนกับคนไทยๆเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็เป็นสิวได้เหมือนกันเขาจึง ส่วนใหญ่แล้วท่านเห็นฝรั่งที่เดินอยู่ตามถนนจะเป็นที่ตลาดน้ำที่ไหนก็ตามทีใบหน้าของเขาท่านสังเกตดูสิครับการแต่งหน้าแต่งตาของเขาเนี่ยมีน้อยมากหรือเกือบจะไม่ได้แต่งเลยครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเขากลัวเป็นสิวนั่นเองเขากลัวที่จะต้องการต้องใช้ผงพิเศษตราร่มชูชีพก็ไม่รู้ละนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวเขาจะต้องซื้อผงพิเศษตราร่มชูชีพเนี่ยราคาก็ซองละสามบาทเนี่ยเขาเข้ามาใหม่ๆเขาอาจจะฟักให้สามเหรียญก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะครับท่านครับครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องชี้แจงให้กับท่านที่ได้ให้เกียรติชมอยู่ในขณะนี้ได้ทราบนะครับ สุภาพสตรีและคุณสาวๆครับที่ยังมีความสาวความสวยเป็นเจ้าเรือนอยู่เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับท่าน ก็ชอบปฏิบัติก่อนนอนก็มักจะทาครีมบนใบหน้า คือไปเชื่อคำโฆษณานั่นเองนะครับว่าครีมไอชนิดนี้ก่อนนอนแล้วก็พอกเข้าไปเถอะนะนะทากัน คืนสองคืนจะเห็นผลนั่นแหละนะครับเขาโฆษณาอย่างนั้นเห็นผลเหมือนกันครับพอตื่นขึ้นมางี้หน้าเห่อเลยดีไม่ดีตาปิดไปเลยนะครับแล้วก็สิวก็เกิดเห่อขึ้นมาเจ็บปวดครับนั่นก็คือผล <laughs> คือเป็นผลในทางลบนะครับไม่ใช่ผลในทางบวกพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ท่านอาจจะหลงเชื่อคำโฆษณามากเกินไปก็ได้นะครับจนลืมนึกถึงข้อเท็จจริงที่มันจริงๆนะตามธรรมชาติในตัวของเราและลืมนึกถึงดินฟ้าอากาศของประเทศไทยเราซึ่งเป็นประเทศอยู่ในโซนร้อน มีสิ่งปฏิกูลฝุ่นละอองมากการขับถ่ายของร่างกายก็มีมากเมื่อมาพบกับครีมทาหน้าซึ่งมาอุดตันรูขุมขนบนใบหน้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ ก็เป็นการที่เรียกว่าเรียนให้ทราบว่าร่างกายของเราที่จะทำการขับถ่าย ไอ้สิ่งซึ่งร่างกายไม่ต้องการออกมาให้โดยสะดวกเนี่ยเมื่อมี สิ่งไปอุดตันนะครับหรือว่าเมื่อขับถ่ายออกมาได้ก็มาเจอเอาสิ่งสกปรกเนี่ยก็แบคทีเรียต่างๆนะครับแบคทีเรียนี่ก็คือตัวเชื้อโรคชนิดหนึ่งนั่นเองแหละครับเข้าใจง่ายๆนะครับ จึงจะเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดสิวทำให้สิวที่มีอยู่แล้วก็อาจจะเกิดอักเสบบวมเผลอๆในตาปิดไปเลยนะครับนี่ อาการเกิดการ อักเสบขึ้นมาดังที่ได้กราบเรียนมาแล้วข้างต้นครับ